สวัสดีค่ะน้องเบนจะมาเล่นจักรยานแล้วก็เล่นสเก็ตด้วยนะคะ
มอง วันนี้น้องเบนเล่นสเก็ตยังไงคะ
เล่นแบบกระทืบเฉยๆเป็นไม่ยืนอย่างนี้เป็นกลัว
เหรอ โอเค
มันจะไหลเลย
เล่นเลยค่ะอ๋อไหลเดี๋ยวระวังนะ วิธีการขี่ยังไงจะขี่วันนี้จะขี่ไปไหนคะ
ขี่ไปเที่ยว
เหรอ
สวนสัตว์
โอเค
ถึงแล้ว
วันนี้ อันนี้ก็จะเป็น หลังสวนหลังบ้านของน้องเบนนะ หลังบ้านก็ไม่มีอะไรมากนะคะก็มีกระต่าย
กระต่ายตัวหนึ่งตายไปแล้วมันกินอะไรไม่รู้ติดคอ
มองกล้องสิคะมองหน้าแม่ทำไมคะ <laughs> เหรอ
แต่ว่าต้อง
อ๋อ
ลองจับหน่อย
น้องกระต่ายชื่ออะไรหนู
ชื่อเดี๋ยว แยม
น้องแยมนี่นะคะน้องแยม
โลคนหนึ่งชื่อโลคนหนึ่งชื่อแยม
น่ารักมากโอเค
แยมโร
แยมโรเต
ใช่คนนี้ชื่อแยม โล
พาไปดูสวนเล็กๆหน่อยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นสวนเล็กๆของบ้านน้องเบนนะคะก็
นี่ไก่มันจิกเลย
นะ
ใช่แม่ก็เลยเอามากันกันไม่พอต้องเอานี้มากันด้วย นี่เลยตก
เพราะว่าคุณแม่ ปลูกกล้วยด่างไว้นะคะแต่ก็ด่างไม่เยอะนะคะดู
ดูสิมันเป็นตรงนี้เนี่ย แดงแดง
ไก่มาจีคุณแม่ก็เลยต้องเอามาล้อมไว้นะคะสวนเล็กๆหลังบ้านของน้องเบน
โอ้ นี่ มีสีเขียวด้วยอ่ะ
นี่นะคะ
สวย
เล็กจริงๆค่ะเล็กจริงๆ
เดี๋ยวเรากลับบ้านก่อนนะคะเราไปเล่นสเก็ตกัน
เล่นฮูลาฮูปนะ ก็จะมืดๆสักหน่อยนะแต่เราก็ อุจจาระ อารุชเด วัน ความสามารถน้องก็จะมีเยอะอยู่นะ
อ่ะฮะ
แล้ววันนี้จะมาเล่นอะไรอีก
สเก็ต ต้องเล่นตรงฝั่งนี้
นะคะ
มาถึงจะเล่นได้
วันนี้อากาศแจ่มใสมากเลย
เล่นแค่ตรงนี้พอนะคะบ้านหนูนะไม่ต้องไปไกลหรอก บ้านหนูเป็นโควิด
โอ้ อันตรายมากแต่ว่าเขาหายแล้วใช่ไหมคะคุณลูก
ค่ะแต่เขาก็ติดนิดหน่อย
นะไม่เป็นไรเราก็ระวังเอานะคะ
ไปเที่ยวที่ไหนสวมแมสด้วย
ใช่สวมแมสด้วยเพื่อว่าเราต้องป้องกันเราเองใช่ไหมคะ
ใช่ ต่อไป ขอกินน้ำหน่อยได้จ้ะ น้ำเดิมที่เราแสดงกันว่าตอนนั้นนะคะ
เราก็จะถ่ายบรรยากาศว่าวันๆน้องเบ้นทำอะไรนะ เพราะว่าช่วงนี้ ไม่ได้ไปโรงเรียนเลยนะ ทุกคนโอ้ สวยมากค่ะเดี๋ยวแม่ ซูมให้นะ โอเค
สวยไหมจ๊ะ น้องเบนก็ ชอบเล่นอันฮูลาฮูปมากเลยนะคะ
ค่ะ
เมื่อกี้ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 34 35 36 37 38 39 40
โอ้ได้ตั้ง40สุดยอดมากเลยนะ ช่วงบ่ายนี้เราจะมาทำอะไรดีเราจะ
กินของ
กินของเมื่อวานแล้วก็กินกันไปแล้วนะแต่ว่า บ่ายนี้เราจะ
วันนี้มีการ รีวิวของเล่น
มีรีวิวของเล่นนะ ก็ของเล่นก็ไม่มีอะไรมากนะร้านค้าธรรมดาของเราเนี่ยแหละแต่ว่าสิ่งที่น้องเบนชอบเล่นมากที่สุดเดี๋ยวเราจะเอามาให้ดูกันนะคะว่า มีอะไรบ้างนะคะ
แม่นะแม่ขอเหมามาหมดเลยได้ไหม
ได้ แล้วก็ขอจบไลฟ์เพียงเท่านี้นะคะติดตาม EP หน้านะคะสวัสดีค่ะแล้ว
สวัสดีค่ะ บ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ
EP หน้าเป็น รีวิวของเล่น